ปุนะจะปะรัง
ภิกขเว ภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติ
ปัญจะ
สุอุปาทานักขันเทสุกถัญจะ ภิกขเว ภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติปัญจสุอุปาทานักขันเทสุอิทภิกขเว ภิกขุอิติรูปังอิติรูปัสสะสมุทัยโยอิติรูปัสสะอัตถังกโมอิติเวทนาอิติเวทนายสมุทัยโยอิติเวทนายอัตถังกโมอิติสัญญาอิติสัญญายสมุทัยโยอิติสัญญายอัตถังขโมอิติสังขาราอิติสังขารานังสมุทัยโยอิติสังขารานังอัตถังกโมอิติวิญญาณังอิติวิญญาณัสสะสมุทัยโยอิติวิญญาณัสสะอัตถังกโมติอิติอัจฉตังวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติปหิทธาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติอัจฉตปหิทธาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติสมุทัยธัมมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหรติวยธัมมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหรติสมุทัยวยธัมมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหรติอัตถิธัมมาติวาปนัสสสติปัจจุปัฏฐิตาโหติยาวเทวญาณมัตตายปฏิสติมัตตายอนิสสิโตจะวิหรตินะจะกินจิโลเกอุปาทิยติเอวังปิโคภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติปัญจสุอุปาทานขันเทสุ